ครับหลวงพ่อ นะหลวงพ่อ ชูชก ประวัติความเป็นมาอย่างไงหลวงพ่อฮะ
อ๋อจริงๆแล้ว ตอนที่อาตมาบวชมานั้นน่ะ
ครับ
ก็ไม่รู้หรอกว่าวัดทรงธรรมมันมีชูชก
อ่า
เพราะว่าทรงธรรมเป็นวัดรามันวัดมอญ
ครับ
แล้วก็ได้มาซ่อม
อือฮึ
มีโยมถวายปัจจัยมาซ่อมพระ หอฉัน
ครับ
เมื่อปี34
อืม
พอซ่อมปุ๊บก็ไปเจอห่อเขาผ้าห่อมัดแน่นเลย
ครับ
พอแกะผ้ามาเรียบร้อยปุ๊บก็เป็นไม้แกะตากระยายคู่หนึ่ง
ครับ
ก็คิดว่าอย่างนั้น พอเรียบร้อยปุ๊บ ตกกลางคืนก็ไปเข้าฝัน บอกว่าจะมาขออยู่ด้วย อยากจะมาช่วยเหลือเกื้อกูลคนตกทุกข์ได้ยาก
ครับ
อยากจะชดใช้กรรมเก่าที่ทำ
ครับ
ก็สะดุ้งตื่น เราก็คิดว่า คงไปตามฝันโดยทั่วไป แต่พอออกมาทำงานก็ไปเจอเมื่อคืนมาเข้าฝันเราเนี่ยก็เลยอุ้มไม้แกะเนี่ยไปหาหลวงพ่อเก่า หลวงพ่อเจ้าวัดองค์เก่าพ่อเจ้าวัดองค์เก่าก็ตกใจว่าเฮ้ย จุเจียกะ ยังหนุ่มฮะแปลว่าภาษามอญท่านบอกว่า จุเจียกะแปลว่าชูชกยังหนุ่มฮะยังอยู่เหรอ
อืม
แล้วแปลยังหนุ่มมารอแล้วเมียเขาอยู่ไหน
อืม
ผมก็บอกว่าอยู่ด้วยกันทั้งหมดเลยก็อุ้มมาให้ท่านท่านก็บอกว่าเป็นของหลวงพ่ออุดมยาน
อืม
ในสมัยอดีต เจ้าวาดองค์เก่า
ครับ
ท่านเป็นผู้ที่ ดำเนินการอยู่
ครับ
แล้ว ตามตำราประวัติ หลวงพ่อรอดวังน้ำวน ก็แจวเรือจากคลองสรรพสามิต แล้วก็จะมาจอดตรงวัดแคพระประแดง
ครับ
แล้วก็มาศึกษา ตำราชูชก กับตะกรุดจันเพญจากวัดทรงธรรมไป
อ๋ออืม
เขาบอก
อ๋อ
ด้านพ่อรอดวังน้ำวนก็ดี
ครับ
ที่นี่ก็ดี ชูชกก็คือ แปลจากที่เหมือนจุดเดียวกัน
อืม
ประมาณนี้
ที่นี่ก็เหมือนกับเอกลักษณ์เลย
ประมาณนั้น
ชูชกเนี่ยหลวงพ่อได้แจกออกไปเห็นว่าเป็นล้านเลยเหรอ
เป็นครับแจกอย่างเดียวครับทำมาแจกอย่างเดียวเพราะว่าทรงธรรมนี่ชูชก
โอ้
คือเป็นกุศโลบายของหลวงพ่อท่านเล่าว่า ถ้าใครอยากได้ต้องขอ
อืม
จึงได้
ครับ
ถ้าขอชูชกแล้วเสียตังค์แปลว่าไม่ได้
อืม
ชูชกต้องได้ตังค์
ครับ
พอได้ชูชกแล้วเสียตังค์มันก็ไม่ใช่ชูชกเขาบอก
อ๋อฮะฮะ
ที่นี่ก็เลยไม่มีวัตถุมงคลจำหน่าย
อ่าฮะ
ไม่ใช่ว่า อะไรหรอกแต่ว่าถ้าจำหน่ายวัตถุมงคลแล้วบางส่วน ญาติโยมที่ทำบุญที่นี่ จะไม่ค่อย ทำบุญกันเท่าไหร่
อืม
แต่ถ้าเราสร้างแล้วเราที่วัดโดยเฉพาะวัดนี้ไม่เกี่ยววัดอื่นนะโยมนะ
ครับ
ถ้าแจกไปเท่าไหร่แล้วแต่เนี่ย ญาติโยมจะมาร่วมทำบุญกับทางวัด
อืม
แม้ว่าวัดจะทำอะไรก็จะมีญาติโยมมาร่วมตลอดเพราะวัดนี้เป็นวัดรามัน
ครับ
และชูชกตนนี้กรมศิลปากรมาดูเรียบร้อยแล้วตกอยู่ราวประมาณ
อือฮะ
สมัยรัชกาลที่ 4ยุคร.4
โอ้ อ่า
ท่านศิลปากรมาดูเรื่องลายผ้านุ่ง
ครับ
ระหว่างผ้านุ่งของชูชก กับผ้านุ่งของแม่นางอมิตดา
ครับ
ประมาณนี้โยมแต่ว่าก็มีโยมบางคนเขาไม่เข้าใจ เขาก็มองว่าเอ๊ะ การบูชาชูชกเนี่ยมันบูชาได้อย่างไร
อ่าฮะ
คนเรา ก็เหมือนกัน ถ้าเป็นกระจกใสเนี่ย
อืม
มันมอง ตลอด
ครับ
ถ้าเป็นกระจกสองด้านเนี่ย มันก็เป็นสองด้าน
อืม
ถามว่า คนเลวเราเนี่ย ถ้าไม่มีคนเลวเนี่ยคนดีจะมีไหม
อืม
ถ้ามีคนดีมันก็มีคนเลวเช่นเดียวกับชูชกชูชกในส่วนดีของเขาเราเอาส่วนดีของเขามาใช้
ครับ
โดยเฉพาะ ท่านไปไหนท่านพูดจาว่าไพเราะ
อืม
ก็ไปที่ไหนท่านก็ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่า ต้องขอเขากินตลอดไปไม่ใช่
ครับ
ประมาณนั้นคือว่า
อืม
ก็ต้องรู้จักให้
อืม
บ้างอะไรบ้างประมาณนั้นนะโยม
อืม
ก็ที่วัดนี้ ก็ไม่มีวัตถุมงคลใดๆทั้งสิ้นจำหน่าย
อือฮึ
โดยเฉพาะชูชกก็แจกมาตลอดโอ้โยม ตั้งพ.ศ. 34มาโยม
34มา แจกมาตลอด
ตลอด
เห็นว่าเป็นล้านองค์เลย
เป็นล้านแบบ
ออกไป
แจกอย่างเดียวโยม
อือฮึ
ก็ไม่ได้เคยว่า คติ ของตำราชูชกนะโยมนะ
ครับ
เหงื่อไม่ออกตังไม่มา
อืม ก็ต้องทำงาน
ถูกอะ เหงื่อไม่ออกตังไม่มา
อืม
ประมาณนั้นโยม
ประมาณนั้น
ครับผม